เยี่ยมเว้ย
อะไรวะ
ทำอะไรวะ
นี่ไหนเนี่ยทำงานดิ
งานวิชาอะไรวะ
วิทยาศาสตร์ คณิตด้วย อังกฤษด้วยเนี่ยต้องสามวิชางานโคตรเยอะเลย
อืม
อะไร
เอาของกูไปลอก ทำเสร็จละ
เออไม่เอา ทำเอง
มันเป็นที่อะไรเนี่ย
เออกูทำเองได้ สองบวกสองเท่ากับ
สี่
สี่แปด สี่แปดเท่าไหร่
สามสิบสอง
ไม่ค่อยเก่งคณิตอ่ะ สี่เก้า
ไม่บอก
แล้วมาทำไมเนี่ย มันเลิกเรียนแล้ว
มึงจะขยับไปไหน มึงเป็นไรเนี่ย
เออกูอยากนั่งเงียบๆคนเดียว
เฮ้ย
อะไร
วันนี้ ไปเที่ยวกับกูปะ
เฮ้ยไม่ไป ต้องทำงานเนี่ยมึงดูตั้งสามวิชา
เออไปกับกูแป๊บเดียว
เฮ้ยไปดิไปเลย
สรุปไปไหมเนี่ย
ไม่ไป
เออกูขอชั่วโมงเดียว
ชวนเอ่อบักเน็ตอะชวนบักเน็ตไป <laughs> เพื่อนสนิทนายนี่
เน็ต ไปปะ ไม่ไปอ่ะ เออได้ยินปะ
ทำกันบ้านอยู่อ่ะ
เออมึงส่งกูหน่อย
ทำกันบ้านทั้งสามวิชามึงคิดดู
มากูช่วยทำมานี่ ไอ้เหี้ยโคตรง่ายมึงทำไม่ได้จริงเหรอวะ
เออ
สี่บวกห้าก็เก้าไง
กูเด็กหก
อ่ะเสร็จละ
เหลือวิทยาศาสตร์
เออกูทำให้ เออยืม
บอกแล้วทำไม่ได้ต้องเอามา โอ้แล้วก็ไปไปไปเล่นฟุตบอลไป ทำงานทำไม่ได้ก็ จะมาทำให้ อืม
เฮ้ยยิม
หงุดหงิดแล้ว
มึง ไปกับกูได้เปล่าวะ
ได้ไหมทำไมกูต้องไป
กู อยากอยู่กับมึงอ่ะ
เนี่ยมึงก็นั่งกับกูเนี่ย
กูหมายถึงอยู่ด้วยกันสองคนอ่ะ
ไม่แต่กูเคยบอกเรื่องนี้กับมึงแล้วไง ว่ากู ยังไม่ได้คิดอะไร แต่มึงทำไอวิชาวิทยาศาสตร์กูได้กูยอมไปกับมึงหนึ่งวัน ภาษาอังกฤษด้วย
เออ เสร็จ
เดี๋ยว เหลือการบ้านของอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งอีกหนึ่งวิชา เอ่อ ไอ เอส อ่ะ อีกวิชาเดียว จะอยากให้ไปด้วยไหมอยากให้ไปด้วยก็ทำซะ
ไปแต่ก็ทำวันอื่นได้เปล่าวะ
เออก็ให้เวลาพรุ่งนี้แค่วันเดียว ทำ ถ้ามึงทำปุ๊บกูไปเลยไปปุ๊บปั๊บปั๊บออกตัวเลย สบาย รับจ้างงานคนอื่นมาทำก็ไม่ได้ทำ
เสร็จละ ทีนี้มึงไปกับกูได้ยัง
โอเค ไปไหนล่ะ
อืม
หนึ่งสอง
กูอยากไป ไหว้พระกับมึงอ่ะ
วัดเปิดแล้วว่าตอนเนี้ย
ก็เปิดอยู่วะ
โควิดวัดปิดอ่ะไม่ได้ไปละทำงานต่อ